ยอดสามสี่ชิ้นเองเนี่ยตัวต้องเบลอ
เต็มหม้อเนี่ย ใส่ใส่น้ำสักหน่อยก่อน
วันนี้เมนูอะไรครับ
ต้มปลาชะโด สักหน่อยหนึ่ง
ข่า
ข่า ใส่ อืม
ไคร้
ใช้ จบ ก่อน เดี๋ยวมันอันนี้ก่อน หนึ่งหัว
หอมอีกหัว
โจ๊ะ
โจ๊ะเชฟบอกโจ๊ะ
โจ๊ะ เดี๋ยวนะ
นี่ครับเนื้อปลา
ชะโด
เนื้อปลาชะโด
ห้าโลสอง
ห้าโลสองนะตัวเนี้ย
เออห้าโลสองเนี่ย
เอาที่ไหนมาเนี่ย
ประธานเขาขายให้ร้อยกรัมห้าบาท
สดๆครับ แต่เอาแค่เมนูเดียวไม่ทั้งตัว
เอา
ใส่เกลือ
เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว
หอมจังอะ หอมจัด
นี่ นะ ร้อยเดือนเจียวก่อน
มืดๆครับมืดๆหน่อย นี่เอาน้ำซุปมาใส่มะขามเลย
น้ำซุปใส่มะขาม แช่มะขามก่อน
รอเดือดรอเดือด
รอเดือด
มะนาวหน่อยครับหั่นมะนาวรอเลยครับ เอาแล้วครับน้ำเดือด
เดือด
น้ำมะขาม
น้ำขามนิดหน่อย
เปรี้ยวหวานนะเนี้ย ปิดแก๊ส
ใส่มะกรูด
ใส่มะกรูดตบท้าย
มะกรูดใส่ที่หลัง จะหอม
มะกรูดใหญ่ยังอ่ะ
นี่มะกรูดโอ้โหสดๆจากต้นเนี่ย
ยังงามอ่ะ
แล้วก็ มะนาวเพิ่มเติมนิดหน่อย
มะนาวหน่อย
ใบโหระพา
โอ้โหระพายังหอม
สดจากต้น
ปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเอง และ
แอ้วพริกหอม
ร้อน ร้อน
อย่างนี้แน่สวย หอมหอม เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเสร็จแล้วครับต้มยำปลาชะโดฝีมือสทสำเริงบ้านเราครับผม ยอดสามสี่ชิ้นเองเนี่ยตัวตั้งเบลอ
เต็มหม้อเนี่ย